สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทำน้ำพริกไข่ต้มเมนูง่ายๆที่ใครทำก็อร่อยไปเริ่มกันเลยจ้า เริ่มจากการหั่นกระเทียมหั่นหอมแดงแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแบบนี้จะได้สุกไวเวลาเราคั่วหรือใครจะย่างก็ได้นะจ๊ะจะได้หอมๆจากนั้นเตรียมหั่นมะนาวตามที่เราชอบและก็ต้มไข่2 ฟองให้สุก จากนั้นก็นำพริกหอมแดงกระเทียมมาคั่ว คั่วให้สุกหอมไปเลยแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะจ๊ะจากนั้นเราก็เอาไข่ต้มมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ หั่นแบบนี้จากนั้นเราเอาพริกหอมแดงกระเทียมมาตำประมาณนี้นะแล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลาร้าหรือใครไม่ชอบก็ใส่น้ำปลาก็ได้ตามด้วยน้ำมะนาวตามใจชอบแล้วก็คนให้เข้ากันจากนั้นก็บรรเลงไข่ต้มหั่นลงไปเลยจ้า รอบนี้เราใช้วิธีคนเอานะจ๊ะเพราะไม่อย่างนั้นเวลาตำลงไปน้ำพริกจะได้ไม่เละแล้วก็เราจะได้อารมณ์เวลาเคี้ยวไข่ต้มไปด้วยแค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้ะทุกคนตักใส่จานเตรียมผักสดหรือผักต้มที่เราชอบเป็นไงล่ะง่ายมากแล้วก็อร่อยเฉยมาถึงเวลาชิมกันแล้วชิมกับผักสดผักต้มหรือว่าไปตักข้าวเปล่ามาชิมก็ได้นะจ๊ะ อ่ะข้าวเปล่าอีกสักหนึ่งคำละกัน อยากจะบอกว่าน้ำพริกเนี่ยรสชาติกลมกล่อมเค็มมันนัวต้องเบิ้ลข้าวแล้วนะจ๊ะ